ก็ได้ออกมาขอโทษเขานั่นตั่ว
บ่
นี่เพิ่นว่าโมโหนี่พาโตตกต่ำ อันเขาต่อยแน่เพิ่นทูนขึ้นทูนขึ้นเพิ่นด่าฮอดพ่อฮอดแม่เขาเพิ่นด่าเขาว่าเขาเป็น
อืม เนาะเอาขี้เถ้าอะ คันกูเป็นแมวขี้เถ้ายัดปากเพิ่นว่า
เออ นั่นแหล้ว มึงเป็นหัวหน้าคนแนวใดเพิ่นว่านู่นมันลามปามแม่ยาย
บู๊ยเนาะ
นี่แหละเอ่อเขาเรียกว่า ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้สั่นดึนๆ
บักบอยก็อันนี้คือกัน
แสดงว่า แสดงว่าอีนางอันนี้น่ะอยู่นำแม่นำพ่อนี่พ่อแม่ก็บอกบ่ได้
อืม
ผัวลูกก็บอกบ่ได้มึงแต่มันได้หนีไปอยู่ต่างประเทศเป็นหยังแม่นบ่
อืม
เพราะว่านางนางควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยแม่นบ่
บัดแม่นออกมาขอโทษบ่
ออกมาขอโทษ
ข้อยบ่ทันได้เห็น
ออกมาขอโทษ เออคันสิให้อภัยกันกะก็บ่ได้ว่า เพราะว่าแต่ว่าข้อยก็เข้าข้างอิบอยเด้
มิน่าเจ้าเซฟแอนบอยนั่น
เอาข้อยก็เซฟตัวเนาะ
โอ้เจ้าเออ บอยแอนนั่น
เออ คือคุณเอาแรงบันดาล
โอ้ตอนนี้บ่เจ้าว่าเจ้าเซฟนั่น
แม่น คุณเอาแรงบันดาลใจมาจากไหน
ข้อยว่าแม่นเจ้าเซฟ
เอาเรื่องของคนอื่น
เขาผิดกันบ่ข้อยว่า
เอาเรื่องของคนอื่นมาอิน อินแล้วปั๊บมามาด่าเขากระดอกกระเดียเนี่ยแหมมาด่าคักด่าแน่เนี่ยแหมแล้วผัดว่า
อืม
ฉัน ฉันเป็นแฟนฉันเป็นประชาชน ฉัน ฉันเป็นคนดู ฉันมีสิทธิ์
อืม
มึงมีสิทธิ์ สิทธิ์แปลว่าสิ่งที่พึงมีพึงได้ แต่สิทธิ์ต้องอยู่ภายใต้กรอบและขอบเขต ขอบเขตคือหยัง ความถูกต้อง ความเหมาะสม จารีตประเพณีความดีงาม อันนี้ด่าแบบมึงเป็นหัวหน้าคนแนวใดมึงปกครองคนแนวใดกูจะเอาขี้เถ้าอัดปากมึงเนี่ยบ่ได้
อืม
ด่าเกินไปไหม
เกินอยู่เนาะ
สุดท้ายแล้วได้มาหงายการ์ดขอโทษ
โอ้ จ้ะ
ก็แสดงว่า อย่าว่าคำถามนี้ต้องย้อนถามคืน คุณถามบอยว่า คุณเป็นหัวหน้าคนแนวไหนใช่ไหมยายแบบใดนู่นนี่นั่น ต้องถามขึ้นว่า เจ้าเป็นผู้ใหญ่ภาษาใด เจ้า เจ้าข้ามแดนไปอยู่ต่างประเทศแดนใด เออพาสปอร์ตเขาก็ตามประจวดตรวจสอบคุณธรรมจริยธรรมหรือว่าคนคนนี้ปกติไหมแหมยายจิตปกติไหมยังสิแหมเออ ยอมรับว่าคุณสวย ยอมรับว่าคุณเก่ง แต่สิ่งที่คุณไม่มี สิ่งที่คุณพลาดก็คือ
เลางามซั้นบ่
มันก็บ่ได้งามดอกยาย แต่ว่ากับมันหมายถึงว่า
ข้อยเห็นแต่เพิ่นใส่หมวก
ก็
ข้อยบ่เห็นหน้าเพิ่นอีหลี
ก็หูตาปากก็ถือว่าตามเกณฑ์มาตรฐานก็ไม่ได้บิดได้เบี้ยวนะว่าว่าพื้นคนมันกับปกตินั่นแหละ
เอามาเบิ่งแหน่ เลาชื่อจั่งใด
เอากะที่เอ้ยช่วยจะเขาด่าเขาอยู่นี่ไหมเขาบอกเรื่องเขาอยู่นี่ไหม <laughs> คือเขามีเขาเขาอาจจะมีเงินมีทองเขาอาจจะมีบุญวาสนาได้ไปอยู่ต่างประเทศเขาอาจจะมีการมีงานแต่สิ่งที่คุณไม่มีก็คือ
จ้ะ ข้อยว่าแม่นเพิ่นฟังเฟซ
control control เป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยก็คือการควบคุม ภาษาธรรมก็คือสติค่ะ เจ้าบ่มีเรื่องนี้เลย เจ้าแย่มากๆเลย อืม แล้วก็อย่างที่คุณบอยบอกนั่นแหละว่า ใครคบกับคุณเนี่ย
เนาะ
คบเป็นจังไดแหมยักกับคนแบบนี้แหมแม่นบ่เขาก็จะได้ว่าคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาลไปหาผลแหมอีนี่มันพาลแหมแม่นบ่คุยอะไรก็ไม่รู้เรื่อยเปื่อยสุดท้ายแล้วก็หาเรื่องใส่เจ้าของน่ะแหมเออ